เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สิ่งที่เกิดขึ้นในเช้าวันนั้นเอาเข้าจริงๆก็เกิดจากการวางแผนที่ใจกล้ามากๆนะครับคือการลวงทหารจากหน่วยต่างๆไปกองไว้ที่หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคมเป็นพันๆนายเลยนะครับโดยใช้วิธีให้ทหารทั้งหมดออกมาเพราะเข้าใจว่ามีการกบฏเกิดขึ้นครับโดยอาศัยแค่บารมีเท่าที่จะมีอยู่พระยาทรงสุรเดชพระยาพหลและพระประสาทนะครับบุกเข้าไปในกรมทหารม้าที่หนึ่งแบบไม่ให้ใครตั้งตัวรีบเรียกทหารขึ้นรถรีบขนปืนและนำขบวนรถเกราะออกมาในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับสมทบกับทหารเรือที่ใช้วิธีเดียวกันนอกจากนี้นะครับยังมีนักเรียนในร้อยที่พระยาทรงสุรเดชใช้ความเป็นอาจารย์นัดหมายเอาไว้และทหารฝึกใหม่ในกรมทหารช่างโดยไปบอกว่าให้ตื่นเช้าเข้ามาฝึกหัดที่จุดนัดหมายด้วยครับพระยาพหลซึ่งเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติได้ขึ้นเวทีและอ่านประกาศเปลี่ยนแปลงการปกครองขอให้พระมหากษัตริย์อยู่ใต้กฎหมายและกล่าวถึงข้อเสียของระบอบเก่าว่าเป็นระบอบที่ใครจะออกเสียงคัดค้านย่อมมิได้การปกครองแบบนี้จะปล่อยให้ประชาชนเผชิญกับเศรษฐกิจและการภาษีโดยลำพังและไม่ได้ทำให้บ้านเมืองดีขึ้นเลย อีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นต้องทำให้สำเร็จก็คือการมีองค์ประกันครับหรือการจับตัวประกันนั่นแหละครับเพราะถ้าไม่มีองค์ประกันนะครับก็คงไม่มีเครื่องมือต่อรององค์ประกันอันดับหนึ่งที่ไม่มีไม่ได้นะครับก็คือกรมพระนครสวรรค์วรพินิจครับซึ่งเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดในพระนครรองจากพระเจ้าอยู่หัวเพราะกรมพระนครสวรรค์นั้นนะครับเป็นผู้คุมกำลังทั้งฝ่ายพลเรือนและทหารเคยดำรงตำแหน่งเป็นทั้งเสนาธิการทหารบกเสนาบดีกระทรวงทหารเรือเสนาบดีกระทรวงกลาโหมและดำรงตำแหน่งสุดท้ายคือเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยครับท่านมีศักดิ์เป็นคุณปู่ของอดีตผู้ว่ากทมนะครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร สรุปว่าวันนั้นนะครับมีการจับกุมบุคคลสำคัญและเชิญเจ้านายมาประทับที่พระที่นั่งอนันตสมาคมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คนครับส่วนบทบาทของพลเรือนนะครับทั้งนายประยูร ภมรมนตรีนายควงอภัยวงศ์นายประจวบบุญนาคก็คือเข้ายึดกรมไปรษณีย์ตัดสายโทรเลขยึดการสื่อสารไว้เพื่อความได้เปรียบซึ่งกว่าข่าวจะไปถึงวังไกลกังวลความได้เปรียบก็อยู่กับฝ่ายคณะราษฎรแล้วครับ ช่วงบ่ายนะครับคณะปฏิวัติเริ่มแจกจ่ายแถลงการที่นายปรีดีพนมยงค์เป็นผู้เขียนขึ้นสิ่งนี้เรียกว่าประกาศคณะราษฎรฉบับที่หนึ่ง มีเนื้อหาย้ำเตือนว่าต่อไปนี้ประเทศสยามเป็นประเทศของราษฎรไม่ใช่ของใครเพียงคนหนึ่งอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงก็เสร็จสมบูรณ์เมื่อคณะราษฎรนะครับทำหนังสือกราบบังคมทูลในหลวงรัชกาลที่เจ็ดพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวอัญเชิญมาเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้กฎหมายเมื่อพระองค์เห็นด้วยกับแนวทางการปกครองนี้และทรงแจ้งให้ทราบว่าพระองค์มีความตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงการปกครองอยู่เหมือนกันโดยจะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ตามพระธรรมนูญการปกครองแผ่นดิน ซึ่งก็สอดคล้องกับความเป็นจริงในสมัยของพระองค์นะครับที่เคยมีการทดลองร่างธรรมนูญการปกครองไว้แล้วอย่างน้อยๆถึงสองฉบับนะครับจากฝีมือที่ปรึกษาซึ่งเป็นชาวอเมริกันที่มารับราชการแต่เนื้อหาทั้งสองฉบับก็ห่างไกลจากสิ่งที่คณะราษฎรนำขึ้นถวายมากนะครับอย่างเช่นนะครับในฉบับแรกที่มีร่างไว้แค่สิบสองมาตราโดยในมาตราแรกระบุว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของพระมหากษัตริย์และอีกฉบับนะครับแม้พูดถึงการเลือกตั้งไว้ก็จริงนะครับแต่นายกรัฐมนตรีก็ต้องมาจากการแต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์ครับดังนั้นนะครับจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนะครับที่อีกสองวันต่อมาในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จกลับพระนครมาประทับที่วังสุโขทัยคณะราษฎรเจ็ดคนเข้าเฝ้าและถวายกฎหมายสองฉบับคือกฎหมายนิรโทษกรรมและธรรมนูญการปกครองแผ่นดินครับ พระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธยเพียงกฎหมายนิรโทษกรรมเท่านั้นนะครับสำหรับธรรมนูญการปกครองทรงลงนามในวันรุ่งขึ้นพร้อมตัวหนังสือต่อท้ายชื่อกฎหมายว่าเป็นฉบับชั่วคราวพร้อมพระราชบันทึกที่มีใจความว่าพระองค์อ่านและพบว่าคงไม่เห็นพ้องกับสิ่งที่หลวงประดิษฐ์มนูธรรมเขียนมาแต่เพราะเป็นกรณีฉุกเฉินจึงประกาศใช้เป็นการชั่วคราวไปก่อนโดยต้องหาโอกาสผ่อนผันและรับฟังเสียงประชาชนด้วยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับก็มีการประกาศใช้พรบธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวซึ่งก็คือรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่เกิดขึ้นในสยามให้กำเนิดสภาผู้แทนราษฎรชั่วคราวจำนวน เจ็ดสิบ คนที่มาจากการแต่งตั้งกันเองสามารถแบ่งสัดส่วนกับกลุ่มอำนาจเก่าจนลงตัวเป็นส่วนคณะราษฎร สามสิบสาม คนและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ สามสิบสอง คนกลุ่มนอกวงราชการ ห้า คน สภาแห่งนี้นะครับถูกกำหนดให้เลือกตั้งสสจำนวนครึ่งหนึ่งภายใน หก เดือนและภายใน สิบ ปีเมื่อประชาชนมีความรู้ถึงชั้นประถมมากกว่าครึ่งจึงให้มีการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับ สภานี้นะครับมีประธานกรรมการราษฎรซึ่งเทียบเท่ากับนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันก็คือพระยามโนปกรณ์นิติธาดาครับซึ่งจะนับว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยหรือเรียกว่าเป็นนายกคนกลางก็คงไม่ผิดเพราะเป็นกลุ่มข้าราชการเก่าที่มีชั้นบรรดาศักดิ์ถึงพระยาและคณะราษฎรเองก็เชื่อมั่นว่าท่านเป็นคนหัวสมัยใหม่มากพอเพราะได้รับการศึกษาจากต่างประเทศและมีความเป็นประชาธิปไตยซึ่งพระยามโนปกรณ์นิติธาดาก็ได้รับมอบหมายให้เป็นประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญด้วยนะครับโดยได้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรขึ้นมาสำเร็จภายในหกเดือนครับและเป็นฉบับนี้นี่เองนะครับที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานเมื่อวันที่สิบธันวาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ โดยที่ความแตกต่างใหญ่ๆระหว่างฉบับชั่วคราวและฉบับถาวรนะครับก็จะเป็นในเรื่องพระราชอำนาจนั่นเองนะครับฉบับชั่วคราวในมาตราสองครับผู้ใช้อำนาจแทนประชาชนคืออำนาจสี่ฝ่าย มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสูงสุดอีกสามฝ่ายคือสภาผู้แทนราษฎรคณะกรรมการราษฎรหรือฝ่ายบริหารนะฮะและศาลครับต้องกระทำในนามของกษัตริย์แต่ถ้ากษัตริย์ไม่สามารถจะทำหน้าที่ได้หรือไม่อยู่ในพระนครให้เป็นอำนาจของคณะกรรมการราษฎรที่จะทำหน้าที่แทนและการกระทำใดๆของกษัตริย์ต้องได้รับความยินยอมของคณะกรรมการราษฎรเสมอ ส่วนฉบับถาวรนั้นนะครับกำหนดไว้เพียงสั้นๆในส่วนนี้ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนโดยมีพระมหากษัตริย์ใช้อำนาจนั้นส่วนที่กำหนดว่าห้ามผู้ใดฟ้องคดีอาญาต่อกษัตริย์คณะกรรมการราษฎรต้องเป็นผู้วินิจฉัยก็เปลี่ยนเป็นว่าผู้ใดล่วงละเมิดมิได้แทนนะครับและต้องทรงเป็นจอมทัพสยามทรงมีอำนาจยุบสภาผู้แทนราษฎรแต่ก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ภายในเก้าสิบวัน ไม่ว่าใครจะมองความสำเร็จของคณะราษฎรแบบไหนนะครับมองว่าทำไม่สำเร็จชิงสุกก่อนหามแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือพระมหากษัตริย์ตกลงยินยอมให้จำกัดพระราชอำนาจและไม่ว่าความขัดแย้งในสังคมไทยจะนำพาไปสู่การรัฐประหารโดยเผด็จการกี่ครั้งเผด็จการก็ยังต้องใช้สภาไม่ว่าสภานั้นจะมีความชอบธรรมหรือไม่แม้จะเป็นเหมือนอาหารปลอมในตู้โชว์ที่กินไม่ได้แต่ยังไงก็ต้องมีนั่นแหละครับและไม่ว่าจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่กี่ครั้งนะครับมาตราที่เขียนว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยก็ยังคงอยู่ครับ